สวัสดีจ้ากลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนพระเจ้า วันนี้อยากจะร้องเสียงสูง อยากจะร้องดังๆแบบพี่ปามี่ก็ไม่ได้นะจ๊ะเพราะลูกสาวของเราตอนนี้เนี่ยทำ stadium เนี่ยอยากจะร้องดังๆมากๆ เพราะว่าลูกสาวแซ่บมากไม่ไหวกันแล้วทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะแต่ก่อนจะไปอะไรยังไงก็ตามที เรามาให้น้องลิซ่าของเราทักทายกันเหมือนเดิมเช่นเดิมนะจ๊ะอ่ะลูกสาวของเราลุยจ้า เป็นไง ตอนนี้ได้รับพลังจากน้องลิซ่าของเรากันแล้วนะจ๊ะ พร้อมแล้วยังที่จะไปดูชุดเฉิดฉายโซโล่สุดปังปุริเย่อลังการมากวันนี้ ต้องบอกเลยว่าชุดแม่งูแบบเต็มสูบ เมื่อวานแบบมาแบบดูเท่ๆปนเซ็กซี่ วันนี้เซ็กซี่ขั้นสุดจ้า ชุดแบบว่าเกล็ดงูนางพญาตัวแม่ตัวพ่อตัวมัมหนึ่งอะไรนะ นะไม่รู้จะหาคำไหนแล้วแต่ว่าชุดวันนี้คือมันแนบเนื้อมันมีความซูเปอร์ฮีโร่ใส่แบบตัวร้ายเล็กๆ แต่มีความแซ่บที่จะให้ยกคำนิยามว่าถึงจะร้ายก็รักอ่ะเข้าใจปะอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ <laughs> อ่ะซึ่งชุดแล้วก็inner อินใจเนี่ยเราไว้ใจได้อยู่แล้ว แต่วันนี้ดูเหมือนจะแรงเป็นพิเศษเพราะว่าทะเลสีเหลืองนะจ๊ะเหมือนจะเกือบ complete แล้วนะมีสีเหลืองแซมๆอยู่เยอะมากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้นั่นเองทุกคน และทำให้ลูกสาวของเราเนี่ยเติมพลังตรงนั้นนะจ๊ะมาสู่การเต้นสะบัดที่รุนแรงจนแบบว่าทำให้in-ear ใช่ไหมหลุดออกไปเลยจากกระจุยกระจายแต่ที่แซ่บกว่านั้นก็คือการจับ in-ear เข้ามาคือเซ็กซี่มากคนอะไรคือ in-ear แต่สามารถทำท่าใส่ in-ear ได้แซ่บมากไม่ไหวแบบสะกดสายตาด้วยท่าใส่ in-ear หนึ่งอะไรหนึ่งนี่แหละมืออาชีพ inner ในทุกท่วงท่าทุกทางจะมีอะไรเกิดขึ้น น้องก็สามารถแก้สถานการณ์ได้แบบทันทีจริงๆ เอาไปดูกันเล็กๆ น้อยๆนะจ๊ะอาจจะไม่เล็กน้อยอาจจะยาวนิดนึงแล้วกันเนาะ
Careful how you move though. Might meet my alter ego. Underground, see why. I'll say I'll play. Watch me on the stages, you watch me going crazy. About to make 'em pick the pieces up and lock 'em in the cages. Stay as busy as I want to, taking trips to escape a bit.
Made a shift to a different gear. Pull up with it on a move like a bullet, roll it, spin it, got me in a mood. Busy, busy, up, really get it, busy with it, get it up. Woke up in that morning,
เป็นไง ตั้งใจตัดให้เห็นหลาย ๆ ภาพหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ช็อตเลยนะจ๊ะว่าไม่ว่าจะมุมไหนองศาแบบใดก็ตามลูกสาวของเราสวยแซ่บทุกมุม ตั้งแต่อนูปลายเส้นผมจนไปถึงปลายเท้าเลยนั่นเองนะจ๊ะเต้นทุกส่วนในร่างกายจริง ๆ ทุกคน แล้วแบบ เสียงกรี๊ดพี่ฟิลิปปินส์แกเนี่ยก็ไม่มีตกเหมือนกัน ก็ดูไปแล้วแบบเอ็นดูไปไม่ไหวนะจ๊ะ จะเอ็นดูจะขนลุกดี เพราะว่าแต่ละคนอ้ายอ้ายอะไรอย่างเงี้ย คือแอดกรี๊ดสู้ไม่ไหวแล้ว เพราะว่ากรี๊ดไปแล้วตอนก่อนทำคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะพอเห็นชุดปุ๊บก็แบบกรี๊ดบ้านแตกไปเลยหนึ่งกรบนั่นเองเข้าใจปะแล้วก่อนจะไปคลิปต่อไปนะจ๊ะแอดก็ยังหวังว่าวันนี้เนี่ยฟิลิปปินส์จะถ่ายวิดีโอช่วงครึ่งหลังมาให้เยอะกว่านี้คือหาไม่เจอเลยแกไม่รู้ไปไหนหมด น้อยมากมีแต่โบกมือไปโบกมือมาคุยอุ๊บอุ๊บอุ๊บนิดหน่อยเองอะซึ่งมันแปลกมากๆเพราะประเทศอื่นๆจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าพูดคุยที่มันเยอะกว่านี้ไงรอบนี้ก็เลยงงๆแต่ว่าโอเคแหละในส่วนของภาพรวม inner อินใจของสาวๆเนี่ยก็ยังมาเต็มอยู่ตลอดกาลและนานเทอญนั่นเองนะจ๊ะและใครที่ได้ฟังช็อตข่าวก่อนหน้านี้ก็จะได้รู้ว่าที่แอดเคยเกริ่นๆไว้ก่อนหน้านี้ว่าเพลงอัลบั้มเนี้ยของน้องลิซ่ามันจะมีความเกมๆมีความแบบเอ๊ะอะไรแล้วหลังจากนั้นก็เป็น Global Brand Ambassador ให้กับ PlayStation ล่าสุดก็จะเตรียมตัวไปออกงานวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ในงานอะไร Fortnite Festival ไงเข้าใจป้าใครไม่ได้ฟังช็อตไปฟังกันด้วยนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้มากันประมาณนี้กันก่อน คลิปหน้าถ้ามีโมเมนต์เยอะๆเนี่ยจะรีบจัดมาฝากกันให้เร็วๆที่สุดอย่างแน่นอนนะจ๊ะ บ๊ายบาย